ครับขณะนี้เวลา สิบนาฬิกา ยี่สิบสี่นาทีนะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านได้จาริกธุดงค์นะครับมาถึง อ่า อ่าฝั่งซ้ายนี้ก็จะเป็นโรงเรียน สามร้อยยอดวิทยาคมนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ สาธุสาธุครับ
มีแต่รถ รถเนี่ยครับ
ยกน้ำเลยนะพี่นะยกน้ำรอเลยครับผม สาธุสาธุครับ วางโทรศัพท์ก่อนพี่อ่าวางโทรศัพท์ยกของขึ้นครับผมสาธุครับผม อ่า ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกๆคนทุกๆท่านเลย นะครับ อ่า สาธุสาธุครับ ถอดหมวกด้วยนะพี่นะ ครับมีอะไรที่ผมบอกได้ผมก็จะบอก แนะนำญาติธรรมของเรานะครับเนาะอยากให้ได้บุญกันทุกคนทุกท่าน นะครับให้ถอดหมวก ถอดรองเท้านะครับยกของสองมือประเคนหลวงตา นี่นะครับนะครับ อ่านะครับก็เป็น อ่าพี่น้องชาวต่างชาตินะครับเนาะท่านมา
ล้างมือให้หลวงตาครับ
สาธุครับผม
เห็นตั้งแต่ออกจากสงขลา
สาธุครับผมพี่ นะครับพี่พี่เห็นบอกว่า เห็นตั้งแต่หลวงตาท่านออกจากสงขลา คุณแม่เอาคุณพี่เอากุญแจวางไว้ก่อนแล้วยกของขึ้นถวายอ่ะแล้วยกของขึ้นถวายเด้อครับผม สาธุสาธุ พี่พี่รับรับให้หลวง ครับผมหลวงตา อ่ะเดี๋ยวคุณหมอจะ นำนมนำ อ่ะเป็นของหลวงตานะครับผมสาธุครับนะครับ ก็เป็นคุณหมอคอย แจกน้ำแจกขนมนมเนยคนแก่คนท้อง เพราะว่าเด็กคนชรา นะครับด้านหลังนี้นะครับเนาะ นะครับก็ถ่ายให้ญาติธรรมได้รับชม ทั้งด้านหลังด้านหน้านะครับเนาะ นะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านเลยครับเนาะ สาธุครับผม คุณแม่เอากระเป๋าไว้ยกน้ำเออวางไว้แล้วยกน้ำขึ้นยกน้ำเลยครับผมนั่นแหละครับ
บางครับบางครับบางครับ ได้ครับได้
ยกน้ำด้วยพี่ สาธุครับ ยกน้ำนะครับคุณแม่ยกน้ำครับผมนั่นแหละครับ สาธุสาธุครับ รอบนี้หลวงตาท่านรับแล้วพี่อ่าสาธุอนุโมทนาบุญครับผม <laughs> อ่าหลวงตาจะฉันน้ำนะครับ ครับ ก็ ปีที่แล้วนะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่านได้จาริกธุดงค์มา อ่าปีที่แล้วท่านพักที่นี่นะครับโรงเรียนบ้านไร่เก่า สามร้อยยอดนะครับตำบลไร่เก่า อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเนาะ ที่ผมได้ติดตามท่านนะครับก็ได้ถ่ายทอดนะครับ มาเรามีหลวงตาให้ญาติธรรมรับชมนะครับเพราะว่า เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดิมนะครับเนาะที่หลวงตาท่าน ธุดงค์ผ่านตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมก็จำได้นะครับเนาะ หลวงตาท่านพักที่นี่นะครับ โรงเรียนนี่ครับ ไร่เก่านะครับ อำเภอสามสามร้อยอ่าสามร้อยยอดนะครับ สาธุครับ สองกิโลครึ่ง อีกสองกิโลครึ่งนะครับ จากจุดนี้ไปสองกิโลครึ่ง หลวงตาท่านจะพัก เช้าช่วงช่วงเที่ยงนะครับที่ปั๊มปตทนะครับญาติธรรมทุกท่านครับ ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านครับ สาธุครับผม สาธุสาธุครับ หมอให้ หลวงตาให้คุณหมอเอานม ไปให้พี่ๆท่านที่เดินไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นห่วงนะครับอย่าทำนะครับหลวงตาเป็นห่วงทุกคนทุกท่านเลย สาธุสาธุครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสวัสดีครับ